สวัสดีครับ ก็ รีวิวเช่นเคย ใจแอนนะฮะ ใจแอน อันนี้เป็นทีมเบสบอลนะครับ ตัวนี้ เป็นในรูปแบบของโค MS Body Hot Shot Junior นะฮะ อันนี้เป็นทีมเบสบอลนะครับ แล้วก็รหัสก็คือ 94687 นั่นหมายความว่าอาจจะมีรีก็ได้ แต่ตอนไหนก็ไม่รู้ หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้นะฮะ มันก็มีโอกาสรีง่ายกว่า 92 นะถ้า 92 คือ มันเป็นเหมือนเป็นโปรเจกต์ร่วมอ่ะ มันจะไม่มี รีน้อยนะฮะ โอเค ตัวนี้ขายไหม ตัวนี้มีชื่อทีมด้วย อะไรเนี่ย โยมุริใจแอนน่าจะเป็นชื่อทีมเบสบอลทางมันก่อน นะฮะ โอเค ข้างในมีอะไรบ้าง ยางโดนัท สีส้ม อ๋อ ผมลืมบอกว่านี่ก็เป็นการแกะกล่อง รีวิวดูของด้านใน แต่ไม่มีการประกอบแต่อย่างใด เนื่องจากยืมเข้ามาอีกแล้วนะฮะ มี body hot shot สีดำ เนี่ย ถ้าอยากจะได้ก็ไปหาซื้อที่ญี่ปุ่นจะมีพวก อะไรขายแยก มี body ขายแยกนะฮะ นี่ก็เหมือนเคยมีคนซื้อมานะ ถ้าจำไม่ผิดนานมาแล้ว โครง MS นะฮะ หัว รุ่นโบราณมาก หัวขุ่น หัวแบบหัวทึบแหละ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ชุดเฟือง เมื่อกี้ผมบอกโครงใช่ไหม อันนี้ชุดเฟืองพูดผิด body เอ้ย โครง center เป็นแบบสวิตช์เทียนะฮะ ชุด part สีส้ม นะครับ ล้อโต 5 ก้านเท่าด้านเท่า แต่ไม่ใช่คาร์บอนนะ เป็น poly สีดำธรรมดานี่เอง แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะฮะ มานี้ โอเค คู่มือการประกอบก็ ไม่ได้มีอะไรมาก ก็มีทำสีนิดหน่อย ใส่สีเทาเข้าไป ตัวนี้ทำสีง่ายนะ ใส่แค่สีเทา นะ ยกเว้นว่าคุณอยากจะโชว์ฝีมือเทพ เพ้นหัวหมวกกันน็อกคนขับ นะครับ โอเค วิธีการประกอบโครง MS ก็ไม่ยากแต่ประการใด ใครอยากดูสามารถไปดูได้ที่ playlist ของ mini4wd Basic นะฮะ อันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่างไวรัส mini4wd นะฮะ ให้การสนับสนุน จำหน่ายรถและอะไหล่ทามิยาเลือกชมเลือกช็อปได้ มีลิงก์อยู่ใต้คลิป ทักไปทางลิงก์เพจไวรัส mini4wd แล้วบอกมาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลด 15% ส่วนอยากสนับสนุนช่อง White Cat ก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ ดูโฆษณา หรือว่าสมัครสมาชิกก็ได้ สมัครสมาชิกก็จะมีคลิปพิเศษที่เป็นการทำรถแบบละเอียดที่สมาชิกจะได้ดูเท่านั้นนะฮะ ไม่มีการ ให้ดูแบบว่าสาธารณะนะครับ ก็เนี่ยเพื่อไว้เป็นการตัดสินใจนะฮะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ